นี่น่ารักน่ารักจังเลย อุ้ย
ทำอะไรนี่เนอะทำปากตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเหรอ
โอ้ย ทำปากจู๋ๆน่ารักน่ารักคุณพ่อขา
เออ
โอ้
เออ
น่ารักจังเลยไหนดูสิคุณพ่อไปใกล้ๆ
หืมมองกล้องเลยลูก ซูมต้องเปลี่ยนโฟกัสเองด้วยนะ บิดที่ focus ring อืม อืม
อืม
เป็นไง
โอ
ฮะ
้
ฮะ
บ้องแบว
ฮะฮะ
นั่นน่ะสิ
ฮะ
อะไรเนี่ยฮะ
ฮะ ทำอะไรกันเนี่ย หนูงงไปหมดเลย
อืม
อืม ฮะ ง่วงนอนเปล่าเอ่ย
เฮ้ยปิดแล้วนะ
อืม ปิดมาถ่ายรูปก็ได้